เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับลุงมินอีกแล้วเนาะในเกม Ragnarok Tactics 2 นั่นเองนะครับในเซิร์ฟไต้หวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลุงจะพามาดูทีมลมที่ลุงจัดหามานะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกลักษณะการโจมตีหรือว่าการจัดทีมจะเป็นยังไงในสไตล์ของลุงเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Monkey King Arena of Heroes Diablo Immortal ninokuni Cross Worlds Sword of Legend Mobile Apex Legends Mobile โตหลัวต้าลู่สัปรยุทธ์วิญญาจารย์ YSX Mobile รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่น Free Fire 792 ROV Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation PUBG Mobile และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วก็ลุงขอแนะนำเจน้ำการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจน้ำการค้านะครับ และที่สำคัญเจน้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้าไปดูทีมลมของลุงกันดีกว่าเนาะว่า มันจะมีตัวอะไรกันบ้าง แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่แล้วก็ skill การทำงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า skill ของตัวละครเนี่ยลุงอาจจะแปลได้ไม่ครบทุก skill นะครับเพราะว่าบาง skill เนี่ยยาวเหลือเกินแปลแล้วงงๆนิดนึงนะครับคงต้องรอเซิร์ฟไทยอีกทีนึงนะครับ มาดูที่ตัวละครหลักที่ลุงเลือกเล่นนะครับเป็นตัวแรกเลยนะ ก็จะเป็น Priest นั่นเองนะครับหลักๆหน้าที่ของ Priest นะครับจะเป็นตัว heal หมู่นะครับ heal ให้เพื่อนทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มโล่ป้องกันเวท แล้วก็กายภาพให้กับ monster ทั้งทีมด้วยนะครับแล้วก็โล่เนี้ยจะทำ damage ลดลงประมาณ 35% นะครับหลักๆตัวนี้ก็เอาไว้ sup ทีมแล้วก็ heal เพื่อนนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะเป็นอาชีพที่ลุงเริ่มเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรลุงก็จะเลิกโคมาก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนคลาสเป็น Priest นั่นเองนะครับมาดูตัวละครต่อมานะครับของทีมธาตุลมของลุงนะครับก็จะเป็นโอซิริสนั่นเองนะครับโอซิริสนะครับหน้าที่หลักๆแล้วเนาะโดยที่ skill แรกของเขาเนี่ยนะครับเขาจะสร้างหลุมดำหรือว่าหลุมทรายนะครับดูศัตรูฝั่งตรงข้ามเข้ามาอยู่ในขอบเขตของหลุมนะครับให้มากองรวมกันแล้วก็สร้าง damage กายภาพนะครับส่วน skill ต่อมานะครับ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น skill ที่เพิ่ม damage กายภาพให้กับเขาเองนะครับประมาณนี้นะครับส่วน skill 3ของโอซิริสนะครับจะเป็น skill สาปให้เป็นหินนะครับโดยการโจมตีปกติ 5 ครั้งนะครับพอครบ 5 ครั้งแล้วเขาจะสาปเป้าหมายให้เป็นหินนะครับ โดยเงื่อนไขการโจมตีของเขาเนี่ยเขาจะโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะครับให้กลายเป็นหิน 3 วินาทีนะครับประมาณนี้ ส่วน skill ที่4นะครับ skill ที่ 4 เมื่อโอซิริสยังมีชีวิตอยู่นะครับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับจะค่อยๆเพิ่มพลังโจมตีกายภาพขึ้นทีละ 0.6% นะครับต่อวินาทีนะสูงสุดคือ 24% นะครับ ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นตัวที่สามารถเอาไว้ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าเขาจะมี skill ดูดนั่นเองนะครับสร้างหลุมทรายแล้วก็ดูดลงมารวมกันนะครับแล้วก็จะมี skill ที่สามารถเพิ่ม damage กายภาพให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวต่อมานะครับบาโฟเมตนั่นเองนะครับบาโฟเมตนะครับท่าแรกนะจะเป็นท่าชาร์จนะครับเขาจะใช้ชาร์จนะครับก่อนจะใช้ท่านี้ได้เขาจะยืนชาร์จอยู่4วินาทีนะครับก่อนจะปล่อย skill นะท่านี้จะเป็นท่าที่เขาจะต้องรับ damage นะครับระหว่าง4วินาทีเนี่ยเขาจะรับ damage นะครับแต่ว่า ตอนที่เขายืนชาร์จแล้วรับ damage เนี่ย damage ที่เขาได้รับนะครับจะได้ลดลง 50% นะครับแล้วระหว่างที่เขาชาร์จเนี่ย damage จะสะสมไว้ในตัวของเขานะครับเขาจะรับ damage มาเรื่อยๆแล้วก็สะสมไว้นะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 180% ของความเสียหายที่เขาได้รับมานั่นเองนะครับก็คือประมาณว่ายืนชาร์จใช้ skill ระหว่างที่เขายืนชาร์จอยู่เนี่ยเขาจะแบกรับ damage 50% นะครับของการโจมตีเนาะแล้วก็จะสะสมไว้แล้วก็ทำการโจมตีกลับออกไปนะครับทำ damage ได้ประมาณ 135% ไม่ใช่สิ 180% นะครับของการโจมตีที่เขาแบกรับไว้นั่นเองนะครับมาถึงที่ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยเขาจะเป็น skill heal ติดตัวเนาะแล้วเขาจะเลือกเพื่อนในทีมที่มี HP ต่ำสุด1ตัวนะครับจะเพิ่ม HP ทีละ 2.5% นะครับประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น skill เด้งเลือดของเขาแหละแต่ว่าเขาก็จะเพิ่มน้อยหน่อยเพราะว่าเขาจะเพิ่มทีละ 2.5% นะครับภายในทีมลุงจะเอาไว้คู่กับโอซิลิสนะครับเพราะว่าอะไรโอซิลิสก็จะเป็น ตัวโจมตีใกล้นะครับบาโฟก็เป็นตัวโจมตีใกล้เมื่อเขาเดินไปคู่กันเนี่ยสองตัวนี้เขาจะได้ skill 2ของบาโฟเมตนะครับซึ่งจะเด้งเลือดด้วยอาจจะช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ช่วยได้พอสมควรนะครับ มาถึงที่ skill 3นะครับจะเป็นการโจมตีปกตินะครับมีโอกาส 20% นะครับจะทำ damage เป็นรูปพัดด้านหน้านะครับแล้วก็จะ stun 2 วินาทีนะครับประมาณนี้ส่วน skill ที่4นะครับ จะเป็น skill คล้ายๆ buff ลดโจมตีให้กับตัวเขาเองแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเขาเองนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะทำเครื่องหมายไว้บนตัวเป้าหมายนะครับ2ตัวด้วยกันเนาะแล้วก็จะเพิ่มลด damage อะไรประมาณนี้เพราะว่า skill เนี้ยดูแล้วอะนะครับค่อนข้างยาวเวลาแปลแล้วมันออกจากงงๆสักนิดนึงลุงก็จะสรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับมาถึงตัวต่อมานะครับกูชิโบเนาะกูชิโบเนี่ยจะเป็นตัว damage อยู่แนวหลังของลุงนั่นเองนะครับในทีมธาตุลมของลุงเนาะโดยที่ skill แรกนะครับจะเป็นการยิงใส่เป้าหมายด้วยกระสุนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากระสุนเนี่ยโจมตีใส่เป้าหมายเดียวนะครับในการโจมตีเนี่ยเขาจะยิงสุ่มไปเรื่อยๆปึ้ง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 แต่ถ้าเกิดว่า กระสุนที่เขาโจมตีออกไปนะครับโจมตีใส่เป้าหมายเดียวกันนะครับเขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 25% ต่อครั้งนะครับก็คือเขาจะยิงสุ่มแหละประมาณ 2-3 ตัวแต่ถ้าเกิดว่ากระสุนที่เขายิงออกไปเนี่ยไปโดนแค่เป้าหมายเดียวนะครับแต่ละครั้งที่โดนเนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้น 25% นะครับประมาณนี้ skill ที่2นะครับ เขาจะบอกไว้ว่าเมื่อ HP มากกว่า 80% เขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นประมาณ 15% แล้วก็ที่ลุงแปลนะเขาจะบอกว่าระยะเวลาร่ายเพิ่มขึ้น 15% อันนี้ลุงก็ไม่แน่ใจว่าระยะเวลาร่ายอะไรมันต้องชาร์จหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะมาถึงที่ skill 3นะครับ skill 3เนี่ยจะเป็นการโจมตีกายภาพนะครับ เมื่อเขาโจมตีออกไปแล้วเนี่ยมีโอกาส 13% จะทำให้เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะครับลดพลังป้องกันกายภาพลดลงนั่นเองนะครับประมาณนี้ skill 4นะครับ skill 4เนี่ยลุงแปลดูแล้วมันก็ยังงงๆอยู่นะครับลุงงงอยู่ลุงก็เลยไม่แน่ใจว่า skill นี้ทำอะไรได้บ้างเนาะอันนี้ต้องขออภัยอีกทีนึงนะครับไปดูตัวต่อไปกันนะครับมาถึงตัวต่อมานะครับที่ลุงเลือกลงทีมธาตุลมของลุงเนาะก็จะเป็นวาคิลี่นั่นเองนะครับโดยที่วาคิลี่เนี่ยจะเป็นตัวล้วงหลังประจำทีมของลุงเลยนะครับโดยที่ skill 1นะครับ skill 1อ่ะเขาจะโจมตีเป้าหมายอยู่ที่ไกลที่สุดก็คือแนวหลังของศัตรูนั่นเองนะครับ เนาะแล้วครั้งสุดท้ายที่เขาโจมตีเนี่ยจะติด cri นะครับการโจมตีของเขาจะโจมตีทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะครับและครั้งที่6เนี่ยจะติด cri แน่นอนนะครับและการติด cri เนี่ยจะเพิ่ม damage critical เพิ่มขึ้น 40% ด้วยกันทำให้เขาโจมตี damage สุดท้ายหรือว่า damage ที่6เนี่ยแรงขึ้น 40% ด้วยกันนะครับ มาถึง skill 2กันบ้างนะครับ skill 2เนี่ยจะเป็นการโจมตี ศัตรูด้านหลังนะครับก็คือจะหลบไปโจมตีด้านหลังศัตรูนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหาย 160% แล้วก็ขัดจังหวะการใช้ skill ของเป้าหมายนะครับในส่วนนี้เนาะมาถึง skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีด้วยท่า Shadow หรือว่า Back Step นะครับจะทำ damage 100% นะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายศัตรูด้านหน้าด้วยนะครับประมาณนี้เนาะศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาจะโดน damage ไปด้วยนะครับมาถึง skill ที่4นะครับเขาจะเป็นท่าติดตัวเพิ่มความรุนแรงการโจมตีแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ 25% นะครับเพิ่มพลังโจมตี 10% แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ 25% นะครับให้กับ Valkyrie ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะตัวอื่นๆเนี่ยที่ลุงยังไม่ได้เลือกลงทีมนะครับก็จะมี นางตานีตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัว support ทีมนะครับหลักๆแล้วจะเป็น support ทีมสร้างเกราะให้กับทีมแล้วก็ heal ให้กับทีมเนาะแต่ว่าเขาจะ heal ไม่หนักเท่ากับอาชีพหลักคือ Priest เนาะลุงก็จะสลับลงบ้างบางสถานการณ์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว support ของทีมอีกเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ลุงจะเลือกใช้บ่อยๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวไหนนะเดี๋ยวเลือกก่อนแป๊บหนึ่ง น้องแม่มดคนนี้นะครับแม่มดเสี้ยวพระจันทร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว damage หลักๆซึ่ง skill เนี้ยเขาจะเป็น skill สะกดนะครับ skill แรกสะกดทำให้ลุ่มหลงทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหันไปโจมตีฝ่ายเดียวกันประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็น damage หลักๆของทีมนะครับอันนี้ลุงก็จะลงใช้บ้างตามสถานการณ์นะครับ หลักๆแล้วทีมของลุง5ตัวแรกเนาะก็จะมี Priest นะครับแล้วก็ Osiris Baphomet แล้วก็ ชื่ออะไรนะลืม ชื่อกูชิโบนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Valkyrie นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสาธิตในด่านกันเนาะว่าการโจมตีเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านที่ประมาณ 11-12 นะครับไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะเป็นด่านล่าสุดที่ลุงเพิ่งมาถึงนะครับ ประมาณนี้การจัดทีมของลุงก็จะประมาณนี้นะครับบางทีก็สลับวาคิลี่ไปไว้ข้างหลังนะ ประมาณนี้แล้วก็เอาบาโฟเมตกับโอซิริสมายืนคู่หน้าตลอดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะได้ heal จากบาโฟเมตนะครับเขาจะได้ heal จากบาโฟเมต 2.5% ตลอดเนาะก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ อันนี้ลุงจะปิดคูณ2ไปนะจะได้เห็นการโจมตีชัดๆนะครับ บางทีระหว่างที่โอซิริสเขาสร้างหลุมทรายดูดมาเนี่ยถ้าบาโฟนะครับใช้ skill charge ได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ประมาณนี้แต่บาโฟเราล่วงไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่าโอซิริสอ่ะ เขาสร้างหลุมทรายดูดแบบนี้แล้วบาโฟชาร์จอยู่นะครับการโจมตีเนี่ยจะโดนเป็นหมู่เลยทั้งกลุ่มเลยนะครับบางทีอาจจะหายทั้งกลุ่มเลยท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปเผื่อว่าเขาจะใช้ถูกจังหวะให้ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนะครับ เมื่อกี้บาโฟเมตล่วงไวไปหน่อยนะครับรอบนี้เรามาดูกันใหม่จัดทีมเหมือนเดิมนะครับ โอเคลุย ประมาณนี้เห็นไหมวอลคิลี่ล้วงหลังแล้วนะครับใช้ back step มาตีด้านหลังแล้วนะครับ นี่บาโฟชาร์จแล้วแต่ว่าชาร์จคนละทางกับโอซิริสไงชาร์จกันคนละทาง <laughs> โอซิริสหันหน้าไปอีกทางหนึ่งนะครับใช้ยังไม่ถูกจังหวะแต่มันก็จะมีหลายๆจังหวะที่ combo ตรงกันนะครับมันจะมีหลายๆจังหวะที่เขา combo ตรงกันพอดีคือหายทั้งกลุ่มนะครับไม่หายทั้งกลุ่มก็บาดเจ็บสาหัสประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมธาตุลมนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลุยด่าน2ด่านรวดนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมลมที่ลุงเอามาสาธิตให้ดูเนาะหลายๆคนอาจจะไปจัดตัวละครธาตุลมตัวอื่นก็ได้นะครับเอามาลงทีมเนาะแต่ลุงก็จะจัดดูให้เป็นแนวทางคร่าวๆก่อนสำหรับ ตัวยืนหลักๆของทีมธาตุลมนะครับบางคนอาจจะเลือกน้องตานีมายืนเป็นตัวหลักก็ได้หรือว่าน้องแม่มดพระจันทร์เสี้ยวมายืนเป็นตัวหลักก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันไม่เสียหายอะไรนะครับหรือว่าจะจัดตัวผสมธาตุอื่นมารวมกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดแน่นอนเนาะแต่เนี้ยลุงจะจัดเป็นธาตุไว้นะครับเพราะว่าจะให้ดูจุดเด่นแต่ละธาตุว่ามันเด่นยังไงแล้วก็ลักษณะการโจมตีการใช้ skill ของเขาเป็นยังไงประมาณนี้คร่าวๆก่อนเสาไทยเปิดเนาะคลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรต่อไปจะไม่พลาดกันคลิปนี้บ๊ายบายครับ